รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ รายการวิถีธรรมวิถีไทย ดำเนินรายการโดยกระผมสายชนเคหธรรมผอ.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือผอ.สี่ภาคภาคอีสานของข่าวหนังสือพิมพ์สยามชน วันนี้ กับการดำเนินรายการขอนำพาท่านผู้ชมรายการ มาที่วัดบ้านสบาย ตำบลลุ่งละวีอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษขอนำพาท่านผู้ชมรายการทุกๆท่านนะครับไปพบกับหลวงพ่อพระครูพิบูลสุขวัฒน์เจ้าอาวาสวัดบ้านสบายเจ้าคณะตำบลตำบลรุ่งระวี เพื่อขอความเมตตาให้หลวงพ่อท่านได้เล่าถึงประวัติและความเป็นมาของวัดบ้านสบายของเราครับ ตรงนี้ ขออนุญาตนะครับขอความเมตตาหลวงพ่อพระครูพิบูลสุขวัฒน์นะครับให้กล่าวถึงที่มาที่ไปของ วัดบ้านสบายของเราครับกราบนิมนต์ครับ
ขอโอกาสเจริญพร ท่านญาติโยมทั้งหลาย อาตมาภาพพระครูพิบูลสุขวัฒน์เจ้าวาดวัดบ้านสบาย เจ้าคณะตำบลรุ่งระวี วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผอ.สายชนคือผอ.ภาคได้มาพบปะก่อนอื่นอาตมาภาพก็จะได้เล่าถึงประวัติความเป็นมาของวัดบ้านสบายวัดบ้านสบายได้ตั้งขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2487 โดยมีท่านพระครูสุขกิจบริหารอดีตเจ้าวาดวัดบ้านสบายเจ้าคณะตำบลน้ำเกลี้ยงท่านได้บำรุงวัดและพัฒนาวัดมาเรื่อยๆมาช่วงระยะหลังท่านก็ได้ถึงแก่มรณกรรมเมื่อปีพ.ศ. 2526 ก่อนนั้นท่านได้สร้างกุฏิสร้างศาลาสร้างอุโบสถซึ่งเอาเป็นที่ศาลาที่สร้างขึ้นก็เพื่อเป็นที่ศึกษา ธรรมะปริยัติธรรมมีการสอนหนังสือปริยัติธรรมมาเรื่อยในช่วงที่ท่านได้มรณภาพปีพ.ศ. 2526 แล้วก็ได้รับการนิมนต์จากคณะญาติโยมชาวบ้านสบายไปนิมนต์อาจารย์มาอยู่ที่วัดบ้านสบายปีพ.ศ. 2526 ต่อจากหลวงพ่อพระครูสุขกิจบริหารจนถึงปัจจุบันและในการสร้างอุโบสถหลังนี้และก็สร้างศาลาเริ่มต้นสร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2514 มาเสร็จสิ้นหรือสมบูรณ์ลงด้วยเวลาปีพ.ศ.
2522 จากระยะเวลาปี 2522 การสร้างอุโบสถและทาสีอะไรทุกอย่างก็รู้สึกว่ามันจะชำรุดทรุดโทรมลง ฉะนั้นอาตมาภาพในนามเจ้าอาวาสก็อยากจะขอความอนุเคราะห์ความเมตตาจากท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายผู้ใจบุญได้ร่วมด้วยช่วยบริจาคปัจจัยในการบูรณะทาสีอุโบสถหลังนี้จึงขอเจริญพร มาณโอกาสนี้ขอเจริญพร
และในช่วงนี้ก็ ขอกล่าวถึงพ่อกำนันนะครับให้ชี้แนะบางสิ่งบางอย่างกับผ่านรายการขอเชิญพ่อกำนันครับ
ขอบคุณ
ครับสำหรับในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านผอ.ฉายชน พร้อมกับหนังสือพิมพ์สยามชนนะครับที่ ลงมาทำข่าวในวันนี้นะครับผมเองก็ รู้สึก ดีใจนะครับที่ทางท่านผอ.และทีมข่าวได้ลงมาในที่วัดบ้านสบายในวันนี้นะครับผมก็ ขอขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ
กุศลและศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนา และมโนปณิธานที่ตั้งมั่นที่จะพัฒนาวัดร้างให้เป็นวัดลุ่งสืบทอด ในพระพุทธศาสนาต้องขอขอบพระคุณไปยัง หนังสือพิมพ์สยามชน บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์สยามชนที่เอื้อโอกาสให้มาถ่ายรายการอยู่ที่วัดบ้านสบายติดต่อขอบริจาคได้ที่บัญชีของทางวัดโดยตรง ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่หลวงพ่อพระครูพิบูลสุขวัฒน์ท่านเจ้าอาวาสท่านเจ้าคณะตำบลลุ่งละวีได้โดยตรงและติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ เบอร์ท่านกำนันธนเดชแสงสรรที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับวันนี้ เวลาหมดลงแล้วกระผมสายชนเคหธรรมต้องขอ กราบลาท่านผู้ชมรายการไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ